กลับมาพบกับผมนะครับเดอะกุลโรจน์นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาพบกับ Mazda นะครับ BT 50 Pro นะครับ High Racer นะตัวนี้เป็น All New นะครับว่าเป็น All New Mazda นะครับปี 2021 เพิ่งเปิดตัวนะครับ ก็ ตรงนี้น่าจะเป็นตัวท็อปเลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมขอเปิดดูพาชมรอบๆก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ แล้วก็ กระจังหน้าสวยมากเลยนะครับกระจังหน้าออกมา เดี๋ยวให้ดูนะครับ ให้ดูโดยรวมนะครับ Mazda All New Mazda BT 50 Pro นะครับก็หลายท่านก็มีการรีวิวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้พาชมรอบๆคันนะครับ นี่ครับโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ เบาะตัวนี้นะครับเบาะตัวนี้เป็นรุ่นเป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็ มีความกว้างพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยนะครับมีแอร์อยู่ข้างหลังนะครับ มีช่อง USB นะครับ แล้วก็ โอ้โหดูภายในด้วยสวยนะครับ สวยเลยนะเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้าบ้างนะครับ ก็ นี่นะครับ ถ้าพอเปิดประตูเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็พวงมาลัยเนี่ยโอเคนะครับสวยมากเลยนะครับ สัมผัสที่จับเนี่ย นะครับ เหมือนกับ ว่า มันมีความเนียนอะนะครับ มันมีความเนียนๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ เป็นตัว เกียร์ manual นะครับผมขอไปนั่งก่อน นี่ครับ โอเคนะครับนอกจากที่ผมเข้ามานั่งข้างในเนี่ยนะฮะ โอ้โหให้ความรู้สึกแบบ มันสวยอะครับคือคอนโซลเนี่ย จากที่ผมไปดู ดูในรีวิวหรือในโบชัวนะครับดูในภาพอะไม่สวยนะ แต่พอมานั่งข้างในจริงๆแล้วนะครับมันสวยมากเลยนะครับ หน้าจอมันน่าจะเป็นหน้าจอ Apple CarPlay นะครับแล้วก็ สังเกตตรงนี้ นะครับคือพื้นที่ในการวางของอะนะครับที่หน้าคอนโซลรถตรงนี้นะครับคือค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับก็คือสามารถที่จะวางของได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น Apple CarPlay นะครับ Air เป็น Air Auto นะครับตัวนี้All New Mazda BT 50 Pro ตัวท็อปนะครับ ถุงลม นิรภัยน่าจะเป็น อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลเอาเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะถ่ายดูให้ดูก่อนนะครับพอดีวันนี้ผมมารถมาเข้าศูนย์นะครับก็เลยได้มารีวิวนะครับไม่ได้มาดูนะครับ ข้างหน้านะครับ มี นะที่จุดบุหรี่นะครับเอาไว้เสียบ ปลั๊กเสียบนี่นะครับ ตรงนี้เป็น USB ตรงนี้เลยนะครับนี่ครับมี เกียร์ก็เป็นเกียร์6 speed นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็มี shift lock ตรงนี้นะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ โหผมในความรู้สึกผมอะเบาะที่นั่งอะนะครับ กระชับดีนะครับกระชับดีคือผมเป็นคนตัวใหญ่ด้วยนะครับ แล้วนี่คือหน้าจอนะครับกุญแจเป็นแบบ keyless นะฮะ มี ปุ่มรับสายปุ่มสั่งการด้วยเสียงนะครับแล้วก็รับสายวางสายนะเพิ่ม volume เลื่อน track และโหมดนะอยู่ตรงนี้หมดนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ล็อกความเร็วนะครับ cruise control นะครับ บวกลบนะครับแล้วก็ cancel แล้วก็อยู่ฝ้าไปนะครับ อันนี้ ภายในผมชอบมากเลยนะครับภายในสวยผมว่าภายในผมให้ผ่านเลยแล้วกันสวยมากครับตัวนี้นะครับมีความกว้างขวางนะครับแล้วก็ เป็นรถที่ผมต้องบอกว่าสวยนะข้างบนนี้ก็เปิดตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมฮะเปิดกดตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคเลยนะครับคันนี้ เป็นตัวท็อปนะน่าจะเป็นตัวท็อปนะ ที่ทำไมท็อปแล้วทำไมไม่มี เขาเรียกอะไร ไม่มีหนังอ่ะเดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับ ภายนอกสวยนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ เข้ามาดูที่โชว์รูมได้เลยนะครับ มีความสวยงามนะครับ ยังไงก็เรื่องราคาอะไรก็มาว่ากันไปดูท้าย นี่อันนี้เป็นกันชนนะครับกันชนหลัง จริงๆไม่ได้เตรียมข้อมูลมาสำหรับการรีวิวนะครับก็ถ่ายให้ดูก่อนแล้วกันนะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นแคปนะครับ จะสังเกตว่าเนี่ยครับ กล้องมองหลังอยู่ตรง ฝาจับตรงนี้นะครับ ดูว่า มีพื้นที่ใช้สอยพอประมาณนะ อันนี้ก็เป็นตัวแคปนะครับ ลายล้อแม็กต่างกันนะครับ4ประตูกับตัวแคปนะฮะต่างกัน ขอบเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นขอบ18นะ265 6R18 ครับ ขอบ18นะครับ เดี๋ยวมาดูทางแคปบ้างดีกว่านะครับ ตัวแคปตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวท็อปเหมือนกันว่ามี Cruise Control นะครับ เหมือนกันเลยครับภายในก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ เพียงแต่ว่าเป็น4ประตู นะครับ การเปิดก็นี่ครับ แคป ก็มีความกว้างขวางพอประมาณนะครับ มาตรฐานทั่วไป แน่นดี นะครับ โอเคครับ อย่างนี้ยังไงก็ถ้าใครสนใจก็เข้ามาดู All New Mazda BT 50 Pro นะครับ รถกระบะนะครับ สวยมากเลยนะ คือเราไปดูในโบชัวหรืออะไรเงี้ย มันอาจจะดูไม่สวยนะ แต่เข้าไปดูตัวจริงจริงๆแล้วมันสวยมากนะครับ โอเคครับ ยังไงวันนี้ขอกดการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ